ใช้พื้นที่นาแปลงแรกก่อนเพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง คนอื่นฝันอาณาจักรแบบบ้านยิ่งใหญ่แต่ผมอาณาจักรแค่เป็นกระต๊อบกระต๊อบใดแต่ว่าตอนนี้เนี่ย พื้นที่นามันเป็นที่ลุ่มพอมีน้ำฝนมาเนี่ยน้ำก็จะไปขังอยู่ฝั่งโน้น ผมเลยใช้วิธีจ้างรถแมคโครเล็กๆจากน้องของในชุมชนเหมือนกันเป็นศิลปินก็มาช่วยขุดดินให้เพื่อยกร่องแปลงร่องขึ้นมา แล้วตรงนี้ผมมีโครงการจะ โกยดินขึ้นมาเพื่อให้เป็นเนินตรงนี้เป็นสูงใช่ไหมเป็นสูงไว้เพื่อจะปลูกกระต๊อบเล็ก ๆ อยู่ แล้วก็เป็นเนินเพื่อจะได้กันน้ำได้ แล้วก็อาจจะสร้าง curve เป็นแนวยาวขึ้นไป เพื่อใช้ดีไซน์ศิลปะไปอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย ถ้าคนอื่นเข้ามาก็อาจจะตัดตรงกับผมไม่ผมต้องมี curve ไป ผมเราต้องใช้ช่างที่รู้ใจกันโดยเฉพาะมาทำงานตรงนี้ครับผม
สวัสดีครับผมก้อยพัทลุงวันนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วผมก็อยู่ที่พื้นที่ส่วนตัวของพี่พงษ์นะฮะเขาก็มีโปรเจกต์ที่จะทำพื้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเหมือนกันโปรเจกต์ของเขาก็คือเลตานายายอะไรประมาณนี้นะฮะเรามาถ่ายทอดความคิดเรามาถ่ายทอดศิลปะ เล่าขานให้ได้รับฟังให้ได้รับชมกันว่าเดี๋ยวนี้ พื้นที่ตรงจุดนี้ในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามันกำลังจะพัฒนาไปในทางด้านไหนมันอาจจะเป็นข้อมูลดีๆ ให้กับหลาย ๆ ท่านที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยว สำหรับใครหลาย ๆ คนในอนาคตก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับพี่พงษ์กันเลยดีกว่าครับผมแบบในพื้นที่โปรเจกต์เลตานายายใช่ไหมครับพี่พงษ์
ครับผม
พี่พงษ์ต้องการที่จะถ่ายทอดอะไร หรือว่าพี่พงษ์ต้องการที่จะสร้างอะไรตรงจุดนี้ครับบนพื้นที่นา ของคุณยายเนี่ยฮะ
ครับผมก่อนอื่นสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทุ่งนาผืนสุดท้าย ทุ่งดงตันผืนสุดท้ายของตำบลกอหมากนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่นาของคุณตาคุณยายก็คือพ่อกับแม่ผม แล้วก็มันปล่อยทิ้งร้างไว้หลายปีเพราะว่าพ่อแม่แก่ชราและผมก็ไปอยู่กรุงเทพตอนนี้เหมือนว่าผมกลับมาเพื่อพลิกผืนดินนาของคุณยายครับ แล้วก็แนวคิดตอนนี้คือผมตั้งชื่อไว้ก็คือเลตานายายก็ความหมายว่าเลเป็นของตา นาเป็นของยายแล้วก็ความขวัญเป็นของผมครับผมเชื่อหนึ่งนะครับคือเพื่อจะเป็นโมเดลเป็น keyword ในการทำงานว่าเรามาพลิกผืนดินนาตรงนี้เพื่อคุณตาคุณยายเพื่อรักษามรดกตรงนี้ไว้ ตอนนี้แนวคิดของผมที่ทำวันนี้ตอนนี้อยู่นะครับคือเป็นการขุดดินคือ ผมจะทำ แปลงแรกก่อน คือภาษาใต้เรียกบิ้งนะครับบิ้งแรกก่อนเพื่อจะกั้นรั้วเป็นสวนผสม คือจะเอาแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเพื่อเป็นสวนผสม แต่ว่าไม่ได้เต็มร้อยรูปแบบจะเอามันแบบเอาเชิงวิถีแนวคิดของผมคือเป็นศิลปะมาใส่ด้วยก็คือชื่อว่าเลตานายาคือ farm art ก็คือ farming แล้วก็ artist อยู่ในนั้น คือมันมีความเป็นศิลปะสังเกตดูนะ ผมขุดสระแล้วคนอื่นขุดธรรมดาแต่ผมขุดเป็นรูปหัวใจอย่างน้อยมันมากกว่าสระแล้ว นี่คือสระหัวใจเป็นคำถามนะครับ แล้วก็แนวคิดต่อไปตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำตรงนู้นจะเป็นแปลงยกร่องขึ้นมา คือใช้ตอนนี้เขากำลังฮิตนะ Permaculture เป็นเศรษฐกิจเป็นเกษตรยั่งยืนก็คือ permaculture จะมีการขุดหลุมไปแล้วก็ ตอนนี้ไอ้ทุ่งอะไรนะใบตรงใบตาลที่หล่นๆเนี่ยผมเก็บไว้เป็นกองขยะเพื่อจะเอาไปถมไว้ในดินแล้วก็พอกดินขึ้นมาแปลงก็จะสูงขึ้นเพื่อรับสภาพกับน้ำท่วมของที่นี่ได้เพราะที่นี่น้ำท่วมจะเป็นเม็ดครับ จากตอนนี้ผมตั้งชื่อว่าทรัพย์บนดินสินบนฟ้าคือสินทรัพย์ที่มันหล่นมาจากต้นโหนดต้นตาลเนี่ยเมื่อก่อนชาวบ้านเนี่ยเขาทำนาเขาจะเผาก็ทำลายพื้นที่ธรรมชาติจากเราศึกษามาว่าในหลวงบอกว่าทุกอย่างการทำเกษตรอินทรีย์ไม่มีการเผาเราก็พยายามเก็บเศษ ไอเศษใบตาลเศษลูกโหนดลูกโดดมาเก็บไว้ตรงนี้ผสมไว้ก่อนหลังจากที่ขุดแปลงตรงที่ผมบอกเมื่อกี้เสร็จพอขุดเป็นแปลงเพื่อยกร่องไว้ประมาณ1 เมตรแล้วเราก็ขยะตรงนี้ไปถมไว้สักพักหนึ่งเพื่อทำเกษตรแบบ permaculture ตอนนี้นี่เป็นแนวคิดของในหลวงแต่ฝรั่งเอาไปใช้ permaculture ก็คือเป็นเกษตรแบบยั่งยืนพอแปลงตรงนี้มันยกสูงขึ้นพอสักประมาณเดือนหนึ่งปีหนึ่งเราก็จะได้ปลูกผักสมรมอยู่ในนั้นได้แล้วก็พอน้ำท่วมเราก็มันจะได้กันน้ำได้ด้วยนั่นเป็นแนวคิดครับ หลังจากที่นาตรงนี้มันทิ้งไว้ประมาณ10 ปีไอ้ลูกหนูตรงนี้ก็หล่นเต็มที่นาเมื่อก่อนมันก็เกะอะเดินก็ชนผมก็เก็บมาวางกองไว้พอกองไว้อย่างน้อยมันก็มีความสวยงามแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จุดประสงค์ผมเนี่ยผมเป็นศิลปินลูกหนูตรงนี้มันสามารถต่อยอดได้เยอะ คือถ้าชาวบ้านทำนาก็เอาไปเผาถ่านจะเป็นไฟที่แรงมากสำหรับปลูกปลาเนี่ยมันต่อยอดได้มันเก็บได้ง่ายเอาไปเผาถ่านแล้วก็เวลาว่างๆผมสร้างขนำเสร็จแล้วผมอาจจะเอามานั่งเพ้นรูปขัดไอ้สะอาดแล้วเพ้นรูปเป็นต้นตะบองเพชรอะไรใส่กระถางก็ขายได้แล้วก็สามารถขัดเกลี้ยงไอ้เกลาใช่ไหมแล้วขายเป็นกระสอบขายเป็นกิโลสำหรับพวกก่อสร้างเอาไปซื้อเพื่อไปโบกตามเสาปูนตามผนังนะครับนี่เป็นโมเดลต่อยอดพยายามทำตัวอย่างไว้เพื่อชาวบ้านจะได้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนนาเนี่ยมันสามารถมีคุณค่าได้หมดครับผมนี่อะไรครับนี่คือย่านลิเภาที่นครที่ทำเครื่องสักสานใช่ไหมเมื่อกี้ผมตัดมาจากทางตะโนด ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็เผาครับแต่ก่อนผมไม่เผาครับผมเอามากองไว้แล้วมันต่อไปมันอาจจะต่อยอดผมไม่มีฟางครับที่นี่ไม่มีต้นข้าวผมทำเป็นซุ้มต้นฟางอยากได้อารมณ์แบบขวัญเรียมเดี๋ยวก็ทำเป็นซุ้มต้นฟางได้ก็กลายเป็นมุมเซลฟี่ได้นี่เขาเรียกว่าเอาของที่มีอยู่ไปต่อยอดโดยไม่ต้องลงทุนนะครับ
ครับ
นี่ตัวอย่างขยะครับ ผมยอมเหนื่อยเพื่อจะเก็บขยะจากพื้นดินที่มันหล่นๆมากองเป็น10 ปีแล้วมากองไว้พื้นที่ดินต่อไปพอขุดแปลงตรงนู้นเสร็จก็ต้องเอาตรงนี้ไปถมไว้เพื่อเป็นปุ๋ยอย่างน้อยในที่ผมเก็บได้สวยตรงนี้อย่างน้อยคนมาที่ดูครั้งแรกที่ยังไม่เสร็จเนี่ยเขาได้เห็นว่าเอ้ยมันบ้าจังมันเก็บขยะได้สวยงามคือขยะมันก็สวยได้แทนที่มันจะกองเกะกะเกะกะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
บ่อนี้คือคุณยายครับคุณยายเมื่อก่อนเขามาทำนาเขาก็ลงทุนนี่คุณยายเป็นคนขุดบ่อเองนะครับขุดบ่อเมื่อก่อนทุ่งนาก็ไปซื้อปล้องมาก็เข็นจากรถเข็นมาแล้วก็กลายเป็นว่าตรงนี้ปกติพื้นที่นาตรงนี้มันเป็นพื้นที่ตาบอดยังไม่มีน้ำประปาเข้ายังไม่มีไฟฟ้าเข้าแล้วถ้าเกิดผมจะทำสวนเกษตรแบบพอเพียงผมทำไงผมโชคดีมากครับคุณยายทิ้งมรดกที่บ่อน้ำไว้ให้อย่างน้อยผมปลูกผักคือความหมายผักผมไม่ได้ปลูกเป็นแปลงใหญ่นะผมอาจจะปลูกผักคอนโดปลูกผักใส่ปี๊บปลูกผักเนี่ยไปรับน้ำท่วมแล้วก็น้ำตรงนี้มันพอที่จะรดน้ำได้
ครับ
ผมมาตัดทางถนนทำนาแล้วก็มารดน้ำผักรุ่งเช้าผมเก็บผักไปกินนี่คือแนวคิดคือไม่ได้ต้องการทำเกษตรแบบเพื่อ เพื่อแบบค้าขายยิ่งใหญ่ทำเกษตรแบบพอเพียงกินในครัวเรือนแล้วก็มีความสุขกับพื้นที่นาแค่นั้นเอง แผนผังที่ผมวางในสมองนะจริงๆผมมีแบบร่างอยู่ตอนนี้ที่นาแปลงแรกเนี่ยคือมันไม่ถึงไร่ก็ประมาณไม่ถึงไร่นะคือความหมายเป็นบิ้งแล้วก็ผมจะใช้พื้นที่นาแปลงแรกก่อนเพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเองคนอื่นฝันอาณาจักรแบบบ้านยิ่งใหญ่แต่ผมอาณาจักรแค่เป็นกระต๊อบกระต๊อบใดแต่ว่าตอนนี้เนี่ย พื้นที่นามันเป็นที่ลุ่มพอมีน้ำฝนมาเนี่ยน้ำก็จะไปขังอยู่ฝั่งโน้นผมเลยใช้วิธีจ้างรถแมคโครเล็กๆจากน้องของในชุมชนเหมือนกันเป็นศิลปินก็มาช่วยขุดดินให้เพื่อยกร่องแปลงร่องขึ้นมาแล้วตรงนี้ผมมีโครงการจะ โกยดินขึ้นมาเพื่อให้เป็นเนินตรงนี้เป็นสูงใช่ไหมเป็นสูงไว้เพื่อจะปลูกกระต๊อบเล็กๆอยู่แล้วก็เป็นเนินเพื่อจะได้กันน้ำได้แล้วก็อาจจะสร้าง curve เป็นแนวยาวขึ้นไปเพื่อใช้ดีไซน์ศิลปะไปอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยถ้าคนอื่นเข้ามาก็อาจจะตัดตรงกับผมไม่ผมต้องมี curve ไปผมเราต้องใช้ช่างที่รู้ใจกันโดยเฉพาะมาทำงานตรงนี้ครับผมพื้นที่ตรงนี้หลังจากผมทำแล้วหลังจากโควิดหายนะครับก็มีแนวคิดต่อยอดไปเป็นเชิงที่พักนั่นแหละรีสอร์ทอาจจะไม่ถึงรีสอร์ทเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์แบบ adventure ผมจริงๆบ้านผมจะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งผมเวลาผมมาเหนื่อยๆผมก็จะได้มาพักที่นี่มานอนชมวิวชมต้นตาลแล้วก็ดูวัวไปแล้วก็ความสุขตรงนี้ผมไม่อยากเก็บไว้คนเดียวผมอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยโดยการทำเป็นโฮมสเตย์เล็กๆเป็นฟาร์มสเตย์คือไม่จำเป็นต้องสร้างรีสอร์ทผมอาจจะชวนเพื่อนๆมานอนแล้วก็ผมซื้อเต็นท์ไว้ให้ตรงนี้จะมีเต็นท์ตรงนี้ผมจะเตรียมตัวไปทำลานกางเต็นท์ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้เครือข่ายร่วมกับของน้าลงเป็นสวนลุงลงเพื่อให้เป็นที่พักที่เข้าห้องน้ำที่ทานอาหารแทนนี่คือเป็นแนวคิดต่อยอดอย่าลืมนะครับหลังจากโควิดผ่านพ้นไปมาหายใจทิ้งเล่นกันที่เลตานายายนะครับเลเป็นของตานาเป็นของยายความฝันเป็นของผมอยู่ที่บ้านแหลมกรวดตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเย้
ก็สำหรับแนวคิดหรือว่าโปรเจกต์ของพี่พงศ์นะครับสำหรับการปรับพื้นที่เลตานายายของชุมชนบ้านแหลมกรวดอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับก็อย่างที่เสนอเรื่องราวออกไปอย่างที่พี่พงศ์แกพูดให้ฟังนะครับว่าแกจะนำพวก ขยะจากธรรมชาติก็คือพวกลูกตาลที่ตกร่วงจาก ต้นตาลเพื่อที่จะนำมาประดิษฐ์หรือเป็นการสร้างศิลปะให้กับชุมชนเกิดเป็นเรื่องราวในเป็น story ของตัวแกเองหรือว่าเป็นวิชาศิลปะ ในตามจิตใจของแกเองนะครับนะเป็นวิชาศิลปะในจิตใจของแกเองที่ถ่ายทอดออกมาไม่ว่าจะเป็น อย่างนี้เยอะแยะเลยเห็นไหมฮะพี่พงษ์แกเก็บเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยใบตาลแล้วก็ ทางต้นตาล ก็รอดูแล้วกันความบ้าบิ่นของอารมณ์ศิลปินนะครับนะอันนี้เราก็ พูดไม่ได้แล้วก็ว่าไม่ได้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาบ้าแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าใจคำว่าศิลปะนะครับ มันมีอะไรลึกซึ้งมากคำว่าศิลปะมันจะไม่มีคำว่าสวยงามนะฮะศิลปะมันอยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่ ความพอใจในตัวบุคคลเท่านั้นนะ ก็ฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube นะพิมพ์ก้อยพัทลุงภาษาไทยในช่อง YouTube แล้วก็พิมพ์ก้อยพัทลุง Vlog ใน Facebook นะฮะเข้าไปกดติดตามกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมอัปโหลดแล้วก็นำเสนอข้อมูล ในชุมชน ก็สำหรับคลิปนี้ ลากันไปณที่นี้ เลตานายายเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ